สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Bossza za ในรายการรถบ้านบอสนะครับผม แหมวันนี้มากับ เจ้าน้องแดง hijet เล็กพริกขี้หนูนะครับผม คันนี้ hijet S หกสิบ นะครับ P เป็นพิกอัพกระบะนะครับ แหม สวยงามเดิมๆบางๆนะครับ รถสีแดง ระบบไฟใช้งานได้ทุกคันนะครับ แล้วก็เสริมออปชั่นหล่อๆไปเป็นล้อขอบสิบนะครับ ออฟลึกๆ แล้วก็รัดด้วย ยางเรเดียนนะครับ เป็นออฟโรดสเปคนี้หายากครับ รถต้องไปเก็บกันชนหน่อยนะฮะ พ่นเป็นสีดำๆก็ดูดีแล้วครับ พอดีลูกน้องเด็กที่ร้านนะฮะ เด็กที่ร้านคาแคร์ฉีดแรงไปหน่อยครับ อยากให้รถมันเกลี้ยง อยากให้รถมันสะอาดนะฮะ ฉีดแรงไปนิดนึง แหมบอกเลยคันนี้งามหยดย้อยนะครับ ล้อทรงโหด ทรงดี ดูดีมีสไตล์นะครับ อืม กระบะเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ ตัวนี้เปิดได้แค่ฝาหลังนะฮะกระบะ ของเดิมเขาน่าจะล็อกไว้นะฮะ อ่า ลองดู ระบบไฟใช้งานได้ทุกคันเลย ทรงโหดๆเลยคันนี้บอกเลย เครื่องดี โอเวอร์ฮอลใหม่เรียบร้อย ทำฝา ทำวาล์ว วาล์วคดไปหนึ่งตัวนะ คุณลุงขี่ยังไงไม่รู้ รถคุณลุงได้มา ยางใหม่ แบตเตอรี่มือหนึ่ง ทุกอย่างใหม่หมดนะครับ บอกเลย คันนี้ขายแพงหน่อยนะฮะ เออ มีทะเบียนชุดโอน ครบ ภาษีขาดเกินนะครับ ยาชีใส่ล้อนะ ล้อมาใหม่ โธ่ ล้อยางใหม่นะครับ วิ่งยังไม่ถึงสิบกิโลเลยครับ อ่า เพิ่งจัดทรงมาเสร็จนะครับ แล้วก็เพิ่งทำเครื่องมา โอเวอร์ฮอลมา ก็จบๆเลยครับ แหวนไม่หลวม ลูกไม่หลวมนะครับ คันนี้ดูแลอย่างดีเรียบร้อย น้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่ ใสๆเลยครับ สิบกิโลครับ ไม่ถึงสิบกิโลครับ ขับจากคาแคร์มาถึงนี่ ร้านอู่รถยนต์ก็อยู่ในคาแคร์นะครับ ภายในสวยนะครับ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาล อืม เครื่องดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขับทางไกลสบายเลย เกจความลงความร้อนใช้งานได้หมดเลย เพดานก็เป็นหนังสีน้ำตาลครับ เบาะก็เป็นสีน้ำตาลครับ แผงประตูก็เป็นสีน้ำตาลเหมือนเดียวกับเบาะนะครับ พอดี ร้านช่างยังไม่เสร็จนะครับ ตัวนี้ก็กุใหม่เรียบร้อยนะครับ คอนโซลก็สวยงามพอดูได้นะครับ พวงมาลัยเดิม กระจกมองหลังเดิมนะครับ รถคันนี้ก็แจ๋วเลยครับ บอกเลย ใช้งานได้ดีขับขี่สนุกมาก มา เดี๋ยวลองขับขี่ให้ดูกันหน่อยดีกว่า ว่ามันจะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วขนาดไหน เดี๋ยวพี่จะขับ อ่ะ เดี๋ยวลองไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟท้ายไฟหลังกันก่อนนะครับ มา เดี๋ยวดูไฟระบบไฟทั้งหมดนะครับ ขวาใช้งานได้นะครับ ซ้ายใช้งานได้นะครับ สูงต่ำใช้งานได้นะครับ แจ๋วเลยเดี๋ยวดูไฟท้ายกันหน่อย เฮ้ย ไฟท้ายไม่มี ไม่ขึ้น อ๋อ ไม่ได้เปิดตรงนี้
ไฟหน้าติดข้างเดียว
ขึ้นปะ ขึ้นแล้ว
ไม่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 
อ้าว ไม่ขึ้นอ่ะ เดี๋ยวขวา อ่า นี่ก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวซ้าย ใช่ไหมเบรก เบรกติด ไฟหรี่ไม่มี หรือ ดับปะ ดับ มีอะไรติดไหม อ้าว ไฟหรี่น่าจะเสียนะครับ ติดปะ ติดละอ้าวเหรออ๋อโอเค โอเค ไฟหรี่ก็ใช้ได้ แหมโล่งใจไปหน่อย ช่วงล่างดีนะครับ ไม่มีผุเลย น้ำมันเต็มถังอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ผมเติมมาแล้ว มา เดี๋ยวลองขับขี่ให้ดูกันหน่อย ถ่ายตามรถอ่ะแน็ก สตาร์ทชึ่งเดียวเงียบๆเลยครับ ขับขี่โคตรมันครับบอกเลยคันนี้ ช่วงล่างดีออกตัวล้อแบบซีดๆเลยครับ ถอยหลัง ใช้งานได้ดีครับ เครื่องดีแน่นอนนะครับ ควันนี่เป็นควันจากในเครื่องนะครับช่างล้างเครื่องมาไว้นะครับผม เดี๋ยววิ่งสักพักก็จะหายไปนะครับ เครื่องโอเวอร์ฮอนมาใหม่นะครับผม แน่นอนเลยคันนี้ มา โคตรแจ๋วในราคา พิเศษหน่อยนะ เพราะคันนี้ทำเยอะมากจริงๆ เอาไปต่อภาษีพรบไปแจ้งเกิดใหม่ ไว้ใช้กันเลยคันนี้ โคตรเจ๋ง โอเค ขอบคุณครับผม เออเดี๋ยวฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม กับช่อง Bossza za ในรายการรถบ้านบอสนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ